คือนุชก็เพิ่งเจอเหตุการณ์อย่างนี้กับตัวเองเหมือนกัน ก็เลยแบบว่า มันมีคนอย่างนี้ในโลกจริงๆเด้นี่นะ คือทำไมเขาถึงกล้าแล้วเขาอยู่ <laughs> คือนุชงงมาก เขาบอกว่า
จะพาทุกคนมาตัดผักไปกินส้มตำนะคะ ทุกคนจ๋าเราจะมาตัดผักในสวนสักนิดหน่อยไปกินส้มตำวันนี้นุชก็จะพาทุกคนมาตัดผักบุ้งไปกินกับตำส้ม นะคะ นุชมาตัดผักบุ้งไป2รอบแล้วนะคะ ไปกินกับส้มตำนะคะ เมื่อวานนุชก็มาทำความสะอาด สวนต้นคงต้นแคลใบเหลืองๆนุชตัดออกเลี่ยนตวงเอ้ยเลี่ยนตวงวันอะ เลี่ยน สะอาดนะคะไปทุกคน นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะมาตัดผักบุ้งนะคะ แล้วก็ต้นหอมสักหน่อยไปกินกับส้มตำค่ะ คนเด็ดเอาเลยนะวันนี้ ต้นผักบุ้งนะคะ มันยังไม่ใหญ่ดีนะคะ ทุกคนแต่ว่ากินได้แล้วล่ะ <coughs> อ่อนๆน้อยๆอย่างนี้แหละกำลังกินกับตำส้มอร่อยแบบเนี้ย มันเยอะหลายกระถางอยู่กิน ก่อนนะมันก็งอกมาใหม่ค่ะ นุชปลูกในกล่องโฟมนะคะไม่ได้เจาะก้นเด้อ ปลูกในกล่องโฟมเลย นี่ค่ะ เก็บไป <coughs> พอกินส้มตำวันนี้ นะคะแล้วก็ หอม โอ้ย โอ้ยมีผักปลูกเองเนี่ยมันสบายจริงๆเลยอยากกินตรงไหนก็วิ่งเข้าสวนเลยค่ะ สบายมาก นี่ค่ะผักสดๆ เดี๋ยวจะเก็บสลัดสักหน่อย นี่ทุกคนนุชจะให้ดูสลัดเรานะคะสลัดคอสนะคะขึ้นมาเขียวเลย ตอนนี้นะคะดูสิงามมากเห็นไหมเขียวพรึบเลย เมื่อกี้นุชถ่ายอีกฝั่งหนึ่งแดดมันส่อง นะคะนี่ กินไปเลยค่ะสลัด เดี๋ยวนุชจะเก็บใบนะคะทุกคนจ๋า เอาใบข้างล่างนะคะกินก่อน แล้วท่านี้เดี๋ยวเขาก็ ให้เขางอกมาเรื่อยๆ นางกำลังใหญ่กำลังงามเด้อสลัดน่ะ เก็บไปแต่พอกินแต่ละทีกินสดๆทุกคนนี่ ไป ผักบุ้งสลัด แล้วก็ต้นหอมค่ะวันนี้ เอาสลัดนี่ไปจักหน่อยนึงเนาะทุกคน นุชชอบกินมากเลยค่ะ สลัดผักกาดหอมเนี่ย <laughs> ใครบอกว่านุชกินจะกินทันไหม นุชกินผักเก่งมาก มันออกมาไม่ทันนุชกินด้วยซ้ำผักอะ ไม่ทันโตนะคะ นุชก็มาเก็บเขากินเกือบทุกวันเลย โดยเฉพาะสลัดนี่แหละ เนี่ย
Jag tror inte de kommer klara sig.
ชูไปค่ะทุกคนไปกินส้มตำกับสลัดสดๆด้วยกันนะคะ มาค่ะทุกคนมากินตำซั่วลาวๆนุชนะคะ วันนี้นะคะ ขนมเส้นนะคะ สตรอเบอรี่ <laughs> มะเขือเทศจากตู้เย็นหมดนะคะ ทุกคนยังไม่ได้ไปช็อปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปช็อปกันพรุ่งนี้ ก็มากินกันก่อนตำปลาร้านะคะ นุชก็มีกุ้งสวีเดนนะคะ นี่ แล้วก็ผักสดๆล้างแล้วเรียบร้อยที่เราไปเก็บกันมาเมื่อกี้เนาะ ผักสดมากนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะนุชจะมากินส้มตำอีกแล้วนะคะ ทุกคนจ๋าแล้วก็ซื้อมาลูกหนึ่งตำส้มตำกินได้นานมากนะคะ วันนี้เราก็มาตำซั่วนะคะ ขนมจีนที่นุชให้ทุกคนดูแล้วเนาะ เพราะว่ามันเป็นพักร้อนของนุชนะคะ นุชจะกินให้เต็มที่นะคะ กินให้เต็มที่แล้วก็พักผ่อนให้เต็มที่แล้วก็นอนให้เต็มที่เลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ มีเรื่องจะมาเล่าให้ทุกคนฟังด้วย มีแมวแอบมองอยู่ตรงหน้าต่าง เดี๋ยวขอสวบก่อน เอาทิชชู่มารองเปลือกกุ้งก่อนนะคะ ผักบุ้งเราปลูกเองนะคะ วันนี้นึกอยากกินขนมจีนนะทุกคนไม่ใช่อะไรหรอก ไม่ค่อยใส่เส้นละกอหรอก เพราะว่าอยากกินขนมจีนมากกว่า นุชเป็นคนที่ขาดปลาร้าไม่ได้เลยนะ อาหารเที่ยงของเรานะคะ มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง เผ็ดมาก อร่อยมาก
เลือกกินผักไม่ถูกเลยจะกินผักไหนก่อนดีอะ ส่วนเส้นขนมจีน เป็นเส้นขนมจีนของเวียดนามนะคะห่อสีเขียวอะ อร่อยดีนะคะทุกคน กุ้งสวีเดนนะคะ ใจจริงอ่ะนุชก็อยากกินกุ้งสด เหมือนบ้านเราแหละนะทุกคนแต่นุชเห็นข่าวพยาธินะเยอะมาก นะคะท่านี้นุชก็เริ่มจะกลัว ก็เริ่มที่แบบว่า อยากกินเหมือนกันแต่ว่าก็กลัว ก็เลยหันมากินซุกๆไว้ก่อนตอนนี้นะคะ แซ่บ ดูชุด ซัมเมอร์มากนะคะชุดลายดอก ห่อกับดอกไม้ดอกไม้นุชเต็มไปหมดเลยนะคะในที่นั่งตรงเนี้ย ข้างล่างอีกเต็มไปหมด ดอกเดซี่ตอนนี้ก็กำลังบานสวยมาก นุชบอกทุกคนเด้อว่านุชจะมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังนะคะ เดี๋ยวตอนนี้กำลังหิว เดี๋ยวกินก่อนแป๊บนึง บางทีก็อยากกินแต่เส้นเนาะบางทีก็ไม่ค่อยอยากกินส้มตำเยอะ นุชน่ะ ขออภัยนะคะที่กินไปด้วยพูดไปด้วยนะคะทุกคน หลายคนอาจจะไม่ชอบแต่ก็ถ้าไม่ชอบวิดีโอแบบนี้ก็ กดข้ามนะคะปล่อยผ่านไปได้เนาะ เมื่อ2 วันที่แล้วนะคะ ตอนเช้านุชไปทำงานตามปกติแหละทุกคน เพชร นุชเป็นคนที่ดื่มน้ำเยอะมาก ดื่มน้ำเยอะมากๆนะคะวันหนึ่ง ตั้งแต่ออกกำลังกายจะดื่มน้ำเยอะมาก ยิ่งตอนช่วงออกกำลังกายจะดื่มน้ำเยอะมากๆ เพราะว่า เราเสียเหงื่อเยอะ เดี๋ยวมาเข้าเรื่องเล่ากันดีกว่า นุชน่ะ ก็ไปทำงานตามปกตินะคะ ทีเนี้ย <coughs> เราอะไม่รู้หรอกนะคะว่า มีใครมองเราอยู่ หรือว่ามีใครสังเกตเราอยู่หรือว่าอะไรเงี้ย เพราะว่าเราก็ทำตัวตามปกติธรรมดาของเรา แล้วเมื่อ2 วันก่อนนะคะ ทุกคน มีผู้ชายคนหนึ่ง เดินตามนุชออกมาจากรถไฟสถานีที่นุช ลงไปทำงานตลอดเป็นปกติ ทีเนี้ยในช่วงเช้าๆมืดนะคะ ทุกคนนุชจะเป็นคนที่ชอบนอนรับตาในรถบัสหรือว่ารถไฟเพราะมันเช้ามืด แล้วนุชก็ไม่ชอบ เรายังเพลียอยู่สมองเรายังไม่ค่อย จะสั่งงานเท่าไหร่ ทีเนี้ยเขาเดินมาข้างหลังเราเนาะเขาก็ ถามเราว่า train เป็นไงบ้าง อ่ะนุชก็ยังงงๆเฮ้ยใคร พอหันไปมองน่ะใครรู้จักกันเหรอนุชก็ไม่เคยรู้จักเขา ทำไมเขาถึงรู้ว่านุช train นุชก็ยังคิดในหัวสมองนะคิดอยู่ในใจอยู่นะ ท่านี่ นุชก็เลยคิดว่าอ๋ออาจจะเป็นคนที่ train ยิมเดียวกันหรือเปล่า เขาอาจจะเห็นเราหรือเปล่า แต่เราไม่เคยสังเกตใครไม่เคยได้มองใครเราเข้าไปในยิมเราแค่ไป train ตั้งใจ train เรากลับบ้านอะไรเงี้ย ด้วยความที่เรา เป็นคนมีมารยาทอ่ะ เราก็ตอบกลับไปว่า เออก็ train ดีนะคะ เพราะเราคิดว่าเขามาจากยิมเดียวกันกับเรา พอเราคิดว่าอ๋ออาจจะเป็นคนที่เขาไปยิมเดียวกันนะคะ ก็เลยตอบเข้าไป คือเขาถามอะไรมาแล้วก็ถามคำตอบคำอ่ะเพราะนุชไม่ได้สนใจอยู่แล้วนะคะ ทุกคนเป็นผู้ชายผิวสีนะ ไม่ใช่คนสวีเดน เขาก็เดินตามนั่นแหละ คุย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 นุชก็รู้สึกไม่ชอบนะคะ แต่นุชไม่รู้จะตัดบทแบบไหน เพราะนุชน่ะ ไม่กล้าจะแบบว่า <coughs> พูด หาน้ำใจอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องพูดอะไรแบบระวังตัวเองด้วยเพราะว่าเราเดินทางคนเดียวตอนเช้า เขาก็แบบ ตามไม่เลิกนะคะ ทุกคนเอาไปเอามาเอ้า ก็เลยแบบว่า ถามนุชว่าเธอ train ที่ไหน นุชก็เลยเริ่มเอะใจแล้วเอ้า คิดว่าคน train ยิมเดียวกัน ถ้ามาถามนุชว่า train ที่ไหนแบบนี้แสดงว่าเขาไม่ได้ train ยิมเดียวกันกับนุชแน่นอน นุชก็เลยเริ่มเอะใจแล้วเอ้าเราเธอเป็นใคร เรารู้ได้ไงว่าฉัน train อะไรเงี้ยท่านี่เขาเลยบอกว่า เขาเห็นนุชทุกวันนะคะ ตอนขึ้นรถไฟก็เห็นนุชทุกวันจำนุชได้ นุชก็เลยว่าเอ้า มีคน เหมือนแอบว่าตามเราเนี่ย มันเริ่มทำให้เรารู้สึกว่าให้เรารู้สึกกลัวนะคะ ทุกคน ท่านี้นุชก็เลยตอบเข้าไปว่าฉันไม่เคยมองใครหรอกเวลาฉันนั่งรถไฟฉันก็หลับตาตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะนุชก็ตัดบทไปนะคะ แล้วท่าเนี่ยนุชก็ไม่รู้จะชิ่งยังไงเนาะนุชก็เลยบอกว่า เออ ฉันจะเข้าไปซื้อของร้านนี้ก็เลยแบบวันนี้ ตัดบทไปซื้อของเหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นบ้านเราแต่มันไม่ใช่เขาเรียกว่า Pressbyrån นะคะ ทีนี้ นุชก็ไม่ชอบเลยนะที่มันมีผู้ชายมาตามคุยกับเราอะไรอย่างเงี้ยนุชไม่ชอบเลยนุชรู้สึกว่า นุชไม่ชอบนุชรู้สึกนุชอยากได้ private นุชเป็นคนที่ชอบความส่วนตัวนะคะทีนี้พอมาอีกวันหนึ่งทุกคนพอมาอีกวันหนึ่งก็คือวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ นุชก็ชะเง้อมองออกไปแล้วว่าเขาได้อยู่ตรงที่ยืนรถไฟไหมเพราะเขาขึ้นรถไฟสถานีเดียวกันกับนุชแล้วก็ลงรถไฟสถานีเดียวกันกับนุชด้วยนะคะทีนี้พอนุชเดินยืนมองชะเง้อออกไปนุชเห็นเขายืนรอรถไฟตรงนู่นนะคะนุชก็เลยยังไม่ออกไปเพราะปกตินุชจะออกไปยืนรอรถไฟเลยพอรถไฟมานุชจะก้าวขึ้นเลยเพราะว่านุชจะไม่ขึ้นที่เดียวกันที่เดิมนุชก็เลยมาขึ้นตรงหัวรถไฟ รอให้รถไฟมาถึงสถานีแบบจอดสนิทเลย แล้วนุชก็วิ่งออกจากประตูไปเพื่อจะให้ได้ทันรถไฟ เขาไม่เห็นนุชนะแต่เขามาเห็นนุชอีกทีนะคะ ตอนที่นุชลงรถไฟเดินตามนุชมาอีกแล้วคุยกับนุชอีกแล้ว นุชรู้สึกแบบ นุชก็คือนุชตัดบทนุชก็เป็นคนไม่อยากคุยนุชก็แบบนุชก็คือเราแสดงแบบให้เขาเห็นนะว่าเราไม่ได้สนใจเขา คือเวลาเขาคุยอะไรมาเราก็แค่บอกว่าอ๋อหยอโอเค อะไรประมาณเนี้ยคือนุชไม่มีคำถามกลับไปนะคะก็แสดงให้เขารู้แล้วนะผู้ชายนะว่าเราไม่ได้สนใจอีกอย่างนึงทำไมเขาถึงไม่มองแหวนที่มือเรานะคะว่าเราอะแต่งงานแล้วเรามีคู่แล้ว ทีนี้ นุชก็เลยตัดบทอีกนะคะนุชก็บอกว่าบายเฮโดแบบคือเราไม่อยากแบบทำลายน้ำใจเขาแต่เราก็แบบไม่อยากจะแบบทำตัวเป็นไร้มารยาทจนเกินไปนุชก็เลยบอกว่าฉันจะไปซื้อของแค่นั้นจบแต่นะคะถ้าเนี่ย ถ้า พอดีเนี่ยนุชพักร้อน1 อาทิตย์ใช่ไหมแล้วนุชไม่ได้ไปทำงานใช่ไหม ถ้านุชไปทำงานอีกนะคะแล้วนุชไปเจอสถานการณ์อย่างนี้อีกนุชจะบอกตรงๆเลยว่าฉันแต่งงานแล้วอย่ามายุ่งกับฉันเพราะนุชก็ไม่ชอบให้ใครมายุ่งนะคะทุกคนท่านี้นุชก็มาคุยกับเจอรี่ นุชก็มาเล่าให้เจอรี่ฟัง เจอรี่นุชก็เลยบอกว่าทำไมเขาไม่ดูแหวนที่มือฉันเหรอว่าฉันแต่งงานแล้วฉันมีสามีแล้วทำไมถึงอยากมาคุยกับฉันทำท่าทำทางเหมือนจะมาตีสนิทอะไรแบบเนี้ย เจอรี่เขาเลยบอกว่าเขาไม่สนใจหรอก มันจะมีผู้ชายพวกนี้ที่มันไม่สนใจหรอกว่าเธอจะมีแฟนมีสามีหรือเปล่าถ้ามันจะเอาถ้ามันใจเนี่ยอุ้ย แล้วเราไม่ได้ไปสนใจด้วยนะคะแต่นุชรู้สึกว่านุชไม่ชอบแล้วนุชรู้สึกว่ามันมา ทำความสนิทสนมจนเกินไปนะนุชไม่ชอบแต่นุชก็เป็นคนที่มีข้อเสียอยู่ข้อนึงก็คือนุชเป็นคนที่ เวลาจะพูดออกไปแล้วนุชรู้สึกว่านุชไม่อยากพูดให้ทำลายน้ำใจใคร ไม่อยากพูดให้ใครเจ็บปวดไม่อยากพูดแบบ นี่เกินไปนะคะแต่ว่านุชจะต้องทำนะคะครั้งหน้าถ้าเขามาตีสนิทมาคุยอีกนุชจะบอกว่า นุชก็จะบอกเขาว่าฉันแต่งงานแล้วฉันเหนื่อยฉันไม่อยากคุยนุชก็จะต้องพูดอย่างเงี้ยเป็นตรงๆนะคะเพราะนุชไม่อยากให้เขา มาตามรำคาญมาคุยกับนุชอีกแล้วนะคะคือนุชไม่ชอบนั่นแหละทุกคน ก็จะมีเรื่องนี่แหละมาเล่าให้ทุกคนฟังเนาะพอดีแหละขนมเส้นนุชอืดเลยพอดีว่าจะกินไปด้วยเล่าไปด้วยมันก็ไม่ถนัดเดี๋ยวกลัวทุกคนจะว่า เอาน้องนุชก็เลยเล่าให้จบ นั่นแหละค่ะ ทุกคนจ๋า โอ๊ยตั้งแต่นุชไป train มานี่ก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นกับนุชหลายเลยเวลานุชจะเดินทางเนี่ยนุชเจอผู้ชายแปลกๆหลายเลยเดี๋ยว มีนักกว่านี้อีกนะทุกคนไม่ได้ว่าตัวเองสวยดอกเด้อเราก็ไม่ได้ว่าตัวเราสวยนะคะ ทุกคนแต่ว่าแบบนุชก็ไม่ชอบดอกมามีอะไรแบบเนี้ย กลัวเหมือนกันเองตัวเองกลัวกลัวเหมือนกันนะ แต่ว่า ก็ถือว่าโชคดีที่ว่านุชน่ะ <coughs> ทำงานกลางวันนะคะ ไม่ได้ทำงานกลางคืน ถ้านุชเดินทางกลางคืนเนี่ยนุชจะกลัวกว่านี้อีก เราเดินทางกลางวันมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเราได้ง่ายๆหรอกอีกอย่างหนึ่งก็คือ คนมันเยอะ นะคะ แล้วเขาก็ไม่ได้ดูเป็นคนแบบอันตรายอะไรขนาดนั้นจะมาปล้นมาจี้เราอะไรแบบนั้นหรอกแต่ว่า ก็คือเรารู้สึกว่าเราแบบ ไม่ชอบนะทุกคนไม่สะดวกสบายนะไม่สบายใจนะที่จะคุยด้วยนะคะ อุ้ยผักบุ้ง ผักบุ้งอันนี้กรอบ อร่อยมากเลยทุกคน ถึงแม้จะไม่ใช่ผักบุ้งนานะ เป็นผักบุ้งจีนนะ แต่ต้นน้อยๆอย่างเงี้ยมันกำลังกินอร่อยกับตำส้มอ่ะ อาการแสบท้องเริ่มมาแล้วเด้อพี่น้องจ๋า นุชตำส้มใส่พริกแห้ง อุ้ยน้ำ <laughs> ปลาร้าเหี่ย โชว์ให้ทุกคนดูจนน้ำปลาร้าเหี่ยเลย ปลาร้านะคะ ที่นุชใช้ตำส้มปลาร้าที่นุชชอบนะคะ ทุกคนจ๋าลองเอาไปทำกินดูนะอร่อยนะ นุชน่ะจะซื้อน้ำปลาร้าของน้องพร ที่มันเป็นขวดแก้วนะคะ ฝาสีม่วงอะ สีม่วงหรือสีชมพูอะประมาณนั้นแหละ แล้วก็น้ำปลาร้านางฟ้านะคะ ผสมกัน เอาน้องพรกับน้ำปลาร้านางฟ้าผสมกันนะคะ เพราะว่าน้ำปลาร้านางฟ้าเนี่ยกลิ่นกะปิมันจะนัวเกินไป แต่นุชก็ชอบนะของนางฟ้า แต่ว่าต้องผสมกับของน้องพร ใส่น้ำนิดนึงเขาไมโครเวฟจาก1 นาทีอุ่นให้ผสมกัน หอมแล้วเอามาเทตำ จะได้น้ำปลาร้าที่น้ำเยอะมาก แล้วก็นัวแล้วก็อร่อยมากเลยนะคะ ลองนะ นุชชอบกินมากเลยน้ำปลาร้าน้องพร นะคะนุชจะบอกว่านุชลองน้ำปลาร้ามาหลายยี่ห้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอันนี้นุชไม่ได้ว่ายี่ห้อไหนหรือแบรนด์ไหนนะแล้วแต่คนชอบเนาะบางคนก็ชอบ นุชลองของไม้นุชลองของ แม่อีพิมพ์ นุชลองของแม่เหรียญ หลายๆอย่างที่ว่าอร่อยแต่ว่านุชก็ว่ามัน ไม่ได้ถูกปากนุชเท่าของ น้องพรกับ นางฟ้ามาผสมกัน แล้วเอามาตำ อร่อยมากทุกคนนัว <coughs> มันไม่เค็มเกินไปอะ <coughs> นุชไม่ชอบปลาร้าที่เค็มเกินไป นะคะ <coughs> จะตำแต่ของนางฟ้าอย่างเดียวก็ไม่ได้มันจะออกโดดๆไปหน่อยมันจะออกแบบว่ากะปิ กะปิแล้วก็นัวไปหน่อยนึง นุชก็เลยเอามาผสมกันอร่อยกว่า แล้วก็ ผักคอสค่ะ ฟังเสียงกรอบมาก เห็นขนมจีนก็นึกถึง น้ำยาขนมจีนยายแดงนะไม่ได้กินนานแล้ว ลืมกินต้นหอม นั่นแหละทุกคน พอตั้งแต่หันมาออกกำลังกายนี่จะกระหนุ่มๆมาจากไหนนักดอกมาอาการแปลกๆมาพฤติกรรมแปลกๆเจอนะก็นี่ก็เจอนะทุกคน เจอแบบว่าผู้ชายแบบ นุชก็ไม่คิดว่าจะมีคนอย่างนี้อยู่ในโลกเนาะ แต่เขาไม่ได้มาทำอะไรแล้วหรอกแต่ว่า คำพูดของเขาอะนุชก็โอ้โหแบบ เกินไปทุกคนอ่ะนุชเล่าไหนๆเล่าก็เล่าเถอะเนาะนุชเดินออกมาจากที่ทำงานนะคะ แล้วแถวนั้นนะมันจะมีวัยรุ่นอะทำงานเยอะมันจะเป็นแบบว่า คนต่างชาติอะไปทำงานกันเยอะอยู่ฝั่งตรงๆใกล้ๆไปรษณีย์ที่นุชทำงานนะคะแล้วในช่วงเย็นวันหนึ่งนุชเลิกงานนะนุชก็แต่งตัวตามปกตินะคะทุกคนไม่ได้แต่งตัวโป๊ไม่ได้ใส่ขาสั้นนะไม่ได้ใส่ขาสั้น ต้องบอกก่อนนะว่านุชใส่กางเกงยีนขายาวนะคะใส่กางเกงยีนขายาวใส่เสื้อยืด รัดรูปปกตินะแต่งตัวปกติกางเกงยีนเสื้อยืด รองเท้าผ้าใบ ออกมาจากที่ทำงานเดินขึ้นสะพานมา ผู้ชายเดินตามหลังมา บอกว่า ทุกคนสาบานนะนี่เรื่องจริงนะไม่ได้แต่งนะสาบาน คือนุชก็เพิ่งเจอเหตุการณ์อย่างนี้กับตัวเองเหมือนกัน ก็เลยแบบว่า มันมีคนอย่างนี้ในโลกจริงๆเดี๋ยวนี้นะ คือทำไมเขาถึงกล้าแล้วเขาอยู่ <laughs> คือนุชงงมาก เขาบอกว่า เธอขอโทษนะ มันมีอะไรติดกางเกงเธอติดก้นเธอวะนะนุชก็ตกใจหมดเลยเอ้า ก่อนที่เราจะออกมาเราก็เช็คกระจกเราก็ดูเรียบร้อยแล้วนี่มันไม่เห็นมีอะไรติด หรือเมนเราจะมานี่ก็เลยยิ่งงงกับตัวเองไปใหญ่นะท่านี่นุชก็ท่านี่เขาเลยบอกว่าเธอจะให้ฉันช่วยเอาออกไหมว่าซ่านนะนุชก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร นุชไม่ได้โง่ นุชก็เลย เอากล้องนะคะ โทรศัพท์นี่แหละ มาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอข้างหลังตรงก้นตัวเองนะเราเอามาดู มันก็ไม่มีอะไรเลย ทุกคนไม่ว่าจะตะแคงไม่ว่าจะทำอะไรไม่เห็นไม่มี นะคะ ไอ้ผู้ชายคนนั้น มันเห็นแล้วมันที่แรกอะมันบอกว่าเธอจะให้ฉันช่วยปัดออกไหมวะนะให้เอามือเธอนี่นะมาปัดตูดฉันเอาออกโอ้โห ละลาบละล่วงเกินไปแล้ว ท่านี้พอนุชรู้นุชโอ้โหนุชรีบวิ่งข้ามถนนเลยจ้า แล้วทีนี้นะคะ จากนั้นนะคะนางก็ยังตามนะคือนิสัยทำไมเป็นแบบนี้เนาะต่างชาติบางคนนิสัยแบบนี้จริง ๆนะคะ อันตรายนะ แบบว่าไม่มีความ respect ผู้หญิง ไม่มีความเคารพในผู้หญิงอะทุกคน <coughs> เราก็บอกว่า เออ ชุดเธอสวยมากเลยอะไรอย่างงี้ก็จะใส่แต่กางเกงยีนเสื้อยืดปกติเด้นี่นะแต่นุชก็ไม่ได้ตอบนุชไม่อะไรนุชวิ่งไปขึ้นรถเลยทำเป็นแบบตัดบทไม่สนเลยแบบ ลามป่ามากเกินไปนุชไม่ชอบนะคะ ที่แบบให้มาฉันช่วยปัดเธอไหมบ้าหรือเปล่า ผู้หญิงกันไหนจะมาให้ผู้ชาย มาช่วยปัดตูดตัวเองอยู่บ้านี่ไม่ใช่สามีไม่ใช่แฟนเขา นุชก็เพิ่งเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ทุกคน เจอจริงๆ ขนาดเราไม่ได้แต่งตัวโป๊เด้ เราใส่กางเกงยีนขายาวเสื้อยืด <coughs> แต่ไม่เคยเจอกับคนสวีเดนนะทุกคนคนสวีเดนจะแบบผู้ชายสวีเดนจะไม่ได้มามีนิสัยแบบนี้นะโน้ไม่เคยเจอหรอก เขาจะไม่ละลาบละล่วงเขาจะเป็นสุภาพบุรุษเขาจะดูสถานการณ์นะว่าเราอยากคุยกับเขาหรือเปล่าเขาจะให้ความเคารพผู้หญิงผู้ชายสวีเดนน่ะ เขาจะไม่มาตื้อเขาจะไม่มาแบบนี้หรอกนะเท่าที่น้องเคยเจอมานะคะ เขาจะมีมารยาท คุยเยอะจนส้มตำจะขึ้นอืดแล้วนี่ <coughs> คำใหญ่มากอันนี้ ช่วงนี้กินส้มตำบ่อยมาก ไม่ใช่อะไรหรอกทุกคน นุชซื้อมะละกอมาลูกหนึ่ง นุชกินตำกินได้ตั้งหลายที เออ นุชก็เอามาเล่าให้เจอรี่ฟังอย่างนั้นแหละ นุชมีอะไรนุชเอามาเล่าให้เจอรี่ฟังหมดนะคะ นุชก็บอกฉันยอมเลยเนาะเธอ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีผู้ชายอย่างนี้ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เจอกับตัวเองนะนะ ไม่ใช่อะไรหรอก โอเคนะคะ ทุกคนจ๋า วันนี้นุชก็ขอลาทุกคนไปก่อนเนาะ เดี๋ยวจะกินให้มันเสร็จตรงนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนุชจะไปทำอย่างอื่นต่อแล้ว
วันนี้นุชก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ได้มานั่งฟังเรื่องราวที่นุชเล่าให้ฟังเนาะ นุชก็เพิ่งมาเจอแบบเนี้ย ประสบการณ์แบบเนี้ยครั้งแรกเลยนะคะ ที่ เย้ มีคนแอบมองฉัน วันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่รับชมวิดีโอ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อิหยัง เผ็ดมาก